สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ พา เอฟ ซี นะคะ มาลุย ป่าหน่อไม้นะหน่อไม้ไผ่ป่านะทุกคน ลุ้นนะว่าจะได้ไหม นี่เจอแล้วทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ยัง หายากอยู่นะไม้ไผ่ป่า แต่นี้มัน โอเค แข็งไปไหม เอ้ย ก็แข็งมากเลย โอ้มันนั่นเนี่ย ฮ่าตาตุดตาเต่า โอ้หน่อไม้ออกเยอะเลยทุกคน เนี่ย อ๋อติ นี่นะทุกคน อืม โอ้ ขาวๆเลย นี่อีกหน่อนะ นี่ โอ้โห สองสามสี่ห้าห้าหน่อเลย โอ้โหนี่หน่อนั่นดิโอ้ขาวเลยนะดูนี่นะ เจอแล้วทุกคนหนึ่งหน่อ นี่ ช่วงนี้จะหายากเลยนะ มีไหม มาไหม ตอนนี้ วันรวมยางนะคะ ลานยางสมบัติการช่าง ดู อันนี้ก็ของแต่ละจุ่มละจุ่มนะของแน่งบนนี้นะคะ นี่ของแฟนเอ็นเอ็นนะคะทุกคน โอ้ได้สี่ถังอยู่เด้ ผ่านแน่ง ของเราได้จักถัง นู่นนะคะ รถเท่าแก่ เท่าแก่ก็ไปซื้อยางค่ะมา สมทบ ให้มันได้เยอะๆหน่อย เพิ่งได้จากถังเพาะ โอ้ห้าถัง โอ้ ได้หกวางหกถังนี่ละติ เพราะว่าที่เหลือก็เราไม่ได้พอสองกระสอบบางกระสอบไป เจอแล้วขาวจั๊วเลย เห็นไหม โอ้หนูขาวมาก เอ้ยอ่อนพูดละ โอ้ย สับยอดไปแล้วทุกคน นี่ ขาวมาก เออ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  มีน้องไหม บางโกก็มีน้องนะ เจออีกแล้วหนึ่งหน่อทุกคน แต่หน่อมันจะไม่ใหญ่ เท่าไหร่นะ เพราะเป็นช่วงไม้หน้าแล้ง ถ้าเป็นหน้าฝนโอ้โห ตังเพียบเลย เอา พอดีต้ม เจออีกแล้วน้องๆใช่ไหม ขาวจั่วเลย โอ้ โอ้ย นี่นะคะ ก็หาอยู่หากินนะคะหลังจากที่หาหน่อไม้แล้วนะคะเราก็ มาดูพ่อแทนนะคะ ยามมองทุกคน
มันได้มองถึง
ที่เทิงมันบอกเอาจะคือมาลงนี่สะ
มีแล้วหลายคนไปกู
ไหลมันไปอีกทางฮะโอ้
ตัวน้อยไปชื่อครับ ตัวนี้
เรามาดูกันว่าเราจะได้พอปิ้งไหม เชื่อมองหรอบ่ เชื่อจากหลัง
ดังเดียวเลย
โอ้ย จะพอปิ้งเหรอดำหลัง ไม่เชื่อจะส่งหลังชำหลังเนี่ย
เชื่อเชื่อพูดกับหก
บ่ เอาก็เชื่อมองหันหลังนึงเชื่อนี่หลังนึงนี่แหละหันแล้ว
มันมันมันอย่างเนาะ
กะน่ะผูกดูมันงอมเด้อผู
ง่ายก็เลยกินกันมา
เชื่อได้อยู่บ่ ถูกอยู่บ่ ตุน
เนี่ย
โอ้ อ่ะถูกอยู่ถูกอยู่
ตัวน้อยแต่ว่ามันจุดปะมันบ่ จุดปะมันมันจะน้อยเถอะ ปิงอยู่มาเจ้าเถอะอิ่มอยู่
หืม
อิ่ม
เออ
อิ่มที่เจ้าเถอะ
บ่เจ้าไม่กินบ่
แล้วก็กิน กินต้มเนาะโอ้บอกบาด
ฮะ
มันเมื่อตุ้งนอนมากิน
อ๋อเออแล้วแต่เขายังเราปิ้งกิน ไม่ว่างน้อยก็เสื้อทรงหลางไว้แล้วแล้วมันก็ ไม่ติดหลางนึงก็ติดหลางนึง
อิ่มที่เจ้าเถอะ
พุ่นน่ะป่ามันงอมอยู่เตอปุ๊
เนี่ย
โอ้ได้พอปิ้ง แล้วขึ้นสิเด้อบัดนี้ขึ้นปุ๊ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคน เนาะเราก็หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะหนึ่งมันง่อมนี่ค่อยว่าเห็นเชื่ออีหลางนึงนี่ก็ได้ตื้มเดียว นี่มองนี้นะคะมันลึกอยู่ นี่มองนี้มันฟูเลยนะเฮ้ย
มันก็ไปมึงเดียวเหรอ
เออก็ความหมายก็มีที่องนั้นก็ที่ตรงนี้ โอ้ นั่นนะ แสดงว่าปลาตัวไม่ใหญ่ก็โดนนะพอปูฝูงปลาปู
ง่ายคือ ง่ายคือภาษา
ฝูงปลามันเยอะเลยพ่อปู
ง่ายคือภาษาเลย
บอก นะโอ้ เอ้าปลาเพลินปลากระเดิด
คนเดือด
ปลากระเดิดนะ
หนึ่งสองสาม
นับตัวโอ้ย
สี่ห้า
ได้ปิ้งใหญ่เลยแล้ว
หกเจ็ดแปด ก็เลย ระวังสาวตัวเอง
หืม
หัวสาว
กว่าเหรอ
มักน้อยทั้งไงเลย
หืม
ทั้งนี้เป็นทั้งจริง
อืม
น้อย
<laughs> ทั้งตัวน้อยพร้อมตินี่ถ้ารุ่นนี้นะพอนะปลา ไม่ไข่บ่เนี่ย ไม่ไข่ได้นี่เนาะ
เออเขารู้
อืม เมียนอ่ะ
แต่ไม่ง่ายเลย
โอเคก็ได้พอปิ้งนะคะ ก็หาอยู่หากินกันไปหาหน่อไม้มั่งนะ อ่าใส่มองมั่งนะไปโอเคนะคะ อืมอิ่มอยู่ละคอยน้ำแรงครับหมูอ้วนนะ